อ่ะผมจะแบ่งกะทิลงไปครึ่งหนึ่งเกือบหมดเลยแหละ ทุกอย่างนะครับเดี๋ยวรอน้ำเดือดก่อนแล้วใส่ไก่ แล้วก็จะมีตัว herb เป็นอะไร นี่ซอยบางไหม นี่อันนี้น่ารักเห็นปะซอยให้บางเพราะว่าอะไร
กินได้
อันนี้ข่าอ่อนมันหวานครับ อันนี้พอน้ำเริ่มเดือดแล้วใช่ไหมคุณใส่ไก่ลงไปก่อน เอาแค่ให้มันเดือดมันคือไก่ไก่มันจะเริ่มสุกแล้วเราก็จะใส่เฮิร์บลงไปต้มนะครับ
เดี๋ยวมันจะสุก
ตะไคร้อยู่ไหนเอ่ย ต้มข่ากับต้มยำเนี่ยมันคืออยู่ในโหมดเดียวกันคือโหมดของแกงที่มีรสเปรี้ยวเค็มหวานนะครับฉะนั้น เราจะใส่สิ่งที่คล้ายกันคือตะไคร้และข่า
ต้มยำปะทะต้มข่า
ต้มยำกับต้มข่าต่างกันตรงไหน
ต้มยำ ต้มยำเน้นข่า ฮะ
แสดงว่าทำการบ้านมาอ่าดีมาก ยืมยืมตะไคร้ซอยหน่อยเดี๋ยวเพื่อนคืนให้ยืมก่อนยืมก่อน และระหว่างนี้หอมบุเราใส่ได้นะครับหอมบุใส่เพื่อเพิ่มรสหวาน นะฮะต้มข่าเราหวานจากอะไรบ้าง หอมกะทิ ตรงเนี้ยถ้าความหวานไม่ได้เนี่ยเราสามารถเพิ่มน้ำตาลมะพร้าวได้ เล็กน้อยเบาๆใส่เบาๆตรงนี้จะเป็นน้ำมะขามเปียกแล้วก็เกลือ
กะทิมันก็หวานอยู่แล้ว
แล้วก็น้ำปลานะครับจริงๆทุกอย่างควรตวงแยก เพราะว่าเราสามารถกะได้ว่าเฮ้ยถ้ามันเค็มไปเราเพิ่มอันนี้ถ้ามันอ่อนไปเราเพิ่มอันนี้ แต่ถ้าเราตวงมาแล้วมันไม่สามารถแก้ได้นะครับ
แกงนอกหม้อคืออะไร
มะนาวต้องควรถ้าถ้าจะใส่นะให้ใส่หลังสุดเพราะว่าอะไรใส่ก่อนมันขม โบราณเนี่ยเขาเรียกว่าแกงนอกหม้อ
ฮะ
ไอ้คำว่าแกงนอกหม้อหรือคือมันจะเทออกหม้อแล้วแกงนะ มันคือการแกงที่แบบว่าดับไฟหรือยกหนีไฟแล้วแกง เขาจะใส่มะนาวมะกรูดทีหลังเพราะตัวนี้มันจะมีสารที่ช่วยให้เกิดรสขมถ้าท่านใส่ไปเลยแล้วมันไอสารตัวนี้มันเกิด จากความร้อนสูงปุ๊บมันขม ผมจะใส่เห็ดนะครับ
ต้มเห็ดลวกเห็ดลวกเห็ดกับมะนาวแล้วไปล้างด้วยนะ
เห็ดเราใส่ไม่นานนะฮะ
ล้างก่อนแล้วค่อยใส่
ใบมะกรูดใส่ทีหลังมันหอมถ้าใส่ไปต้มก่อนหนึ่งคือสีเปลี่ยน สีเปลี่ยนและไม่สวยแล้วก็ไม่หอมด้วย
มันไม่เขียว
ชิมชิมยังไงสอนไปหรือยัง ดีมาก ผมขอเพิ่มน้ำตาลปี๊บเล็กน้อยได้ไหมกับมะนาวพอไม่อยากมะนาว
มะนาว
พริกขี้หนูเนี่ยมีสูตรประมาณประมาณยี่สิบเม็ดใช่ไหม อ่าเราใส่ลงไปเลยครับมากระดาษทรายมา
น้ำตาลทรายน้ำตาลทราย หวาน
เอาหวานเล็กน้อยเล็กน้อย
ไอ้นี่ใส่ทีหลังนะ เนี่ยใส่ทีหลังนะใบมะกรูดใส่ทีหลังนะแล้ว รสรสใส่ใบมะกรูดจะได้เขียว
เล็กน้อยนี่ขนาดไหน
ใส่น้ำตาลปี๊บเข้าไปค่ะ
ประมาณแค่ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชาพอนะครับไม่ต้องใส่มาก ทีนี้ว่ากะทิที่เหลือเอาไว้ใส่ตอนไหน ใส่ตอนสุดท้ายเพื่อให้อะไรต้มข่าเรามีความขาวนวลถ้าใส่ก่อนถามว่าได้ไหมได้แต่สีมันจะไม่ขาวนวล
อันเนี้ยอันนี้ก็ใส่ใส่อันนี้ใส่ใส่
เอ่อใช่ครับเดี๋ยวเราใส่อันนี้ไปก่อนมาสิ ถ้าไม่จัดท่านปรุงเพิ่มได้ แต่ระวังอย่าให้หวานมากเพราะว่าต้มข่าสูตรนี้เขาไม่ได้ทานหวาน ดีนะขาดตัวมะนาวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนจะเสิร์ฟ
ตอนจะเสิร์ฟนะคุณใส่มะนาวกับน้ำปลาเพิ่มเห็นไหมว่าเวลาเราใส่กะทิทีหลังเนี่ยสีมันนวลขึ้นที่เขาบอกว่าน้ำมันเผาเนี่ย
เออมีไหม
มีในกระป๋องถ้าไม่พอเดี๋ยวเติมน้ำน้ำมันธรรมดาให้
โอ้เยอะแยะ
อ่าเวลาเราใส่เนี่ยเราไม่ได้คว่ำไปเลยนะ มันจะกลายเป็นต้มยำกะทิ เราเอาแค่น้ำมันหยดหยดหน้า